ตามให้แล้วจ้า จ้า อันคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิซ้ำให้แล้วจ้า อืมงามมือนี่งามจ้า นั่นมองว่าเกิดเนาะค่ะเนาะอืม อืมต้องลบกามาสามแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ หาสามเขาจ้า แล้วกางามงาม สวัสดีนะคะเพื่อนๆจ้า สามเขานะคะ มาสามเขาครับพี่น้องจ้า เย็นเอ็ดมาสามเขาดู สามเขาจ้าสามเขาเด้อ อืมงามมือนี่งามจ้า นั่นมองว่าเกิดเนาะค่ะเนาะอืม อืมต้องลบกามาสามแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วกางามงาม จ้า อันคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิซ้ำให้แล้วจ้า มองเขาบ่เกิดจ้าพี่น้องมองใดเกิดก็งามคักแล้วพี่น้องจ้า สวัสดีนะคะเพื่อนๆจ้า สามเขานะคะ อืมงามมือนี่งามจ้า นั่นมองว่าเกิดเนาะค่ะเนาะอืม อืมต้องลบกามาสามแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ หาสามเขาจ้า มองเขาบ่เกิดจ้าพี่น้องมองใดเกิดก็งามคักแล้วพี่น้องจ้า มองมันบ่เกิดนะจ๊ะเนาะ มองเขาบ่เกิด มาดึงเอาตอน กลางงามๆ มองมันบ่เกิดนะจ๊ะเนาะ มองเขาบ่เกิด มองเขาบ่เกิดจ้ะพี่น้องมองใดเกิดก็งามคักแล้วพี่น้องจ้า อืม งามมือนี่งามจ้า นั่นมองว่าเกิดเนาะค่ะเนาะอืม อืมต้องลบกามาสามแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ มาสามเขาค่ะพี่น้องจ้า ยายละเอียดมาสามเขาดู มองเขาบ่เกิดจ้าพี่น้องมองใดเกิดก็งามคักแล้วพี่น้องจ้า มองมันบ่เกิดนะจ๊ะเนาะ มองเขาบ่เกิด มาดึงเอาตอน กลางงามๆ มองมันบ่เกิดนะจ๊ะเนาะ มองเขาบ่เกิด สวัสดีนะคะเพื่อนๆจ้า สามขาวนะคะ มาดึงเอาตอน กลางงามๆจ้า อันคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิซ้ำให้แล้วจ้า มองมันบ่เกิดนะจ๊ะเนาะ มองเขาบ่เกิด อืมงามมือนี่งามจ้า นั่นมองว่าเกิดเนาะค่ะเนาะอืม อืมต้องลบกามาสามแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ อืมงามมือนี่งามจ้า นั่นมองว่าเกิดเนาะค่ะเนาะอืม อืมต้องลบกามาสามแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ มองเขาบ่เกิดจ้าพี่น้องมองใดเกิดก็งามคักแล้วพี่น้องจ้า มาดึงเอาตอน กลางงามๆจ้า อันคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิซ้ำให้แล้วจ้า อืมงามมือนี่งามจ้า นั่นมองว่าเกิดเนาะค่ะเนาะอืม อืมต้องลบกามาสามแบบนี้ค่ะเพื่อนๆมาสามขาวค่ะพี่น้องจ้า เย็นเอ็ดมาสามขาวดู อืมงามมือนี่งามจ้า นั่นมองว่าเกิดเนาะค่ะเนาะอืม อืมต้องลบกามาสามแบบนี้ค่ะเพื่อนๆมองมันบ่เกิดนะจ๊ะเนาะ มองเขาบ่เกิด สวัสดีนะคะเพื่อนๆจ้า สามขาวนะคะ จ้า อันคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิซ้ำให้แล้วจ้า มาดึงเอาตอน กลางงามๆ สามขาวจ้าสามขาวเด้อ สามขาวจ้าสามขาวเด้อ